ทุกคนมาแล้ว <laughs> แตงโม แตงโมหวานมากนะ แล้วก็กินคู่กับกาแฟดำแหละ นี่ ว้าว อากาศร้อนนิดนึงทุกคนแดดเปรี้ยงป้างกินกับแตงโมนี่มันชื่นใจ ชื่นใจ นี่เราอยู่ไหนเนี่ย <laughs> หิวข้าวมากเลยทุกคนวันนี้ ได้ปลาหมึก กะเพราไข่ดาวปลาหมึก น่ากินอะอยู่ที่ร้านเดิมเลยร้านประจำร้าน ป้าเพ็ญอุบลราชธานีนะจ๊ะ มาเที่ยวทะเลกินส้มตำเกือบทุกวันเลย มันแบบแซ่บอะร้านเนี้ย กินกับพร้อมไก่นี่ ขนมจีน มาจ้ะ เมียก็อยากกิน นั่งรอเลย เราจะไปตามหา อาหารสุนัขนะคะ ข้าวน้องมีอาหมดค่ะทุกคน ผิดแผนก็คือตอนแรกจะมาเที่ยวแค่10 วันทีเนี้ยเช่าเป็นเดือนแล้วข้าวลูกหมดนะคะ ทุกคนเราก็เลยจะต้อง ไปซื้อที่อำเภอบางสะพาน อยู่นู่นเลยอ่ะประมาณ30 นาที เนี่ย ของหมูน้อยเนี่ยข้าวของหมูน้อยเนี่ยหลับแล้ว อ่ะ หลับหลับแล้วจะมีข้าวกินหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ก่อน อ่ะ ยามาถึงร้านข้าวลูกแล้วป่ะ ไหน เดี๋ยวมีข้าวกินน่ะมาไปดูร้านไปซื้ออาหารหมากันทุกคน
ไม่ต้องเทเยอะนะโอ้เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นก็ปล่อยมาแล้ว เดี๋ยวมาแล้ว
อันนี้เท่าไหร่อะคะ
อันไหน
เนี่ย
อันนี้55จ้ะ
เออ เอาอันนี้ก็ได้พอดีว่าข้าวหมด
ขอบคุณค่ะพี่บอกขอบคุณครับลูกค้าถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปหน่อย
พี่โตนั่ง โตโตนั่งลงก่อนเร็วอ่ะเกาะมือด้วยอ่ะนั่งลงสวยๆก่อนให้ลูกค้าดูให้พี่ก็ดูโอนี่อ่ะข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยข้างนี้โอ
เออหล่อเอ้้ย ไอ้ยี่กินน้ำแข็งเหรอชอบกินน้ำแข็งเหรอ
เย้ กินน้ำแข็งแล้วกินทุกอย่างกินผลไม้กินมันแก้วกินแตงโมมะม่วง
เออ ว้าว อร่อยอ่ะลูก ได้ข้าวลูกแล้วมีอาเคยกินยี่ห้อนี้เนาะก็เลยเอายี่ห้อนี้ดู อันนี้สีม่วงนะ55 บาทของหมาเล็กนะทุกคนที่ร้านอะไรนะ
คูณศิลป์
ร้านพูนศิลป์บางสะพาน
พาณิชย์
ทุกคนจะบอกว่าขายถูกแล้วมีอาหารน้องหมาน้องแมวเพียบเลยค่ะเมื่อกี้ก็เจอเจ้าของก็คือน้องสิงโตนะโอ้โหหลังอานนะ สวยเห่ามีอาด้วยมีอาไม่รู้สึกอะไรเลยจ้ะ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวแวะปั๊มก่อนไปเช็ค ลม แล้วก็ เดินเข้าเซเว่นหน่อยขนมปังหมดเดี๋ยวไปดูกัน เติมลมแป๊บหนึ่งทุกคน เราอยู่ปั๊มน้ำมันลูกไม่ต้องตื่นเต้น นั่นนะป๊าเติมลมรถ เอานี้แหละทุกคน กินได้นาน มันหมดวันที่11เนาะ
เว็บไหมคะ
ไม่เวฟค่ะ คุณอยู่ที่อำเภอบางสะพานจ้า เดี๋ยวเราจะไป ทะเลเด้อทะเลบางสะพาน เราเลี้ยวขวา ไปเลยไปเลย ยังไม่ถึงทะเลเลยจ้ะ5 โมงแล้ว สเต็กลุงใหญ่ก็มีนะทุกคน หาดสนรีสอร์ทเหรอ หาดสวนสนนะตรงนี้ ขวามือเป็นเรือประมงอะ เดี๋ยวไปดูสิ ว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็เป็นที่ขึ้นเรือที่เทียบเรือน้ำลงเนาะ โอ้น้ำลง ตรงซุ้มอะไรเนี่ยย่า ไปเดินหาดกัน ไปเดินหาดไปเดินหาด นี่ อะไร ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงหาดสวนสนแล้วทุกคน ก็มีขยะเยอะเลยที่เห็นตรงนี้นะที่โดนคลื่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วโดนมรสุมอะไรเงี้ยนะ ตรงนี้ก็หอยเพียบเลย นี่หอย ตรงนั้นน่าจะเป็นสะพานเก่าอ่ะ นะ สะพานเก่าเขาไม่ได้ใช้แล้วแหละเป็นสะพานปลาอันเก่านะ ดูเราขับมาจากทางนู้นนะ ภูเขาตรงเนี้ยถ้าน้ำมันมาตรงนี้มันก็สวยอยู่นะ อันนี้น้ำลงนะทุกคน แล้วไอ้ที่เขาเป็นหินกั้นเนี้ยมันเป็นเรือเข้ามาทางเรือเข้า ทางโน้นมันเกาะทะลุนะคะนู่นเกาะทะลุที่มองเห็นสีขาวนั่นเป็นหาดเนาะ หาดทราย ที่นักท่องเที่ยวเขาชอบไปดำน้ำกันนะคะทุกคนตรงนี้แหละเขามาขึ้นเรือกันตรงนี้นะคะ อากาศดีมากเลยตอนนี้5 โมงเย็นแล้วอากาศเย็นสบาย เย็นลมพัดสบายเลยเนี่ยเดินเล่นชิวๆ มีอาจามด้วยเมื่อกี้ ไหนดูหน้ามีอาหน่อย เฮ้ย มีอาเดินเล่นได้ไหม เดินเล่นไหมคะให้เดินเล่นแล้วมันไม่จะถ่ายรูปเดินมาหาดเดียว เอา ฉี่แล้วเนี่ย โอ้วิ่งอ่ะ ทำไมวิ่งอ่ะ ไม่รอป้าเลยนะ ว้าวว้าว ป้าดูลูกสิโอ้โหป้า ป้าดู ป้าอารมณ์ดีขนาดนั้นเชียวเอาเร็วเร็วเร็วเออเออ เร็ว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  เร็ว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 พี่จับมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เก่งมากเลย สวยอ่ะ สวยนะ ว้าว น้องยา เย็นไหม เย็นไหม โอ้ยสบายเชียวนะอยู่ในกระเป๋าจิงโจ้อะ ตอนนี้อยู่หาดสวนสนนะคะอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบมาดูทะเล ยาเย็นจนจะหลับแล้ว บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย หอยอันนี้เป็นคลื่นๆนะ อุ๊ยอะไร
ได้ละ
ปะการัง นี่ อันนี้อ่ะ มีสีม่วงเยอะเลยเอาสีม่วงเนี่ย
เนี่ยปะการัง
นี่หอยสีม่วง เนี่ยมันสวยอ่ะหนูว่าสีม่วงเนี่ย อุ้ยนี่หอยไอ้นี่สวยอ่ะ เนี่ยทุกคน ได้แล้วแหละ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วเด้อ แวะมาเที่ยวบางสะพานได้นะคะหาดสวนสนจ้าอำเภอบางสะพานน้อย ตอนนี้ 5:30 จะ 6 โมงแล้ว
นั่งลงดีๆนะ มาถึงแล้วบ้านกูดเดี๋ยวขับรถไปหน้าหาดกันไปหาอะไร
หมู
เบคอน
เบคอนเอ้ยเบคอนไม่ใช่หมู
ตอนนี้เราก็มาแวะชาบูเสียบไม้มี10 บาทกับ15 บาทนะคะ ที่ ใกล้ๆกับโลตัส หาดบ้านกูดนะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็มาแวะร้านขายปลาหมึกสดนะคะ
และอันนี้เท่าไหร่นะ
สั่งไป1ไม้ค่ะทุกคน
อ๋อเอาไหน
แล้วก็จะเอาไปกินที่บ้านพักนะคะ
โอเค
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจ้าบ๊ายบาย
เอาเกรียมๆ